ผมคือ ไม่รุ่นเถอะ เค้กมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเค้กนะทุกคนเค้กมาแล้วนะ มีคุณพี่มาอุดหนุนด้วย ต้องไปซื้อของ เดี๋ยวต้องไปซื้อของเข้าร้านนะครับ เดี๋ยวรอคุณโกกิก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ใครนี่ บาริสต้าจำเป็นเหรอ อะไรลูก มาอะไรนะครับ ใครมากินของป๊าป๊านะ นักสืบ เขาจะมาทำไมลูก เดี๋ยวจะให้ไปดูเค้กนะครับ ทุกคนวันนี้ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นเปิดปกตินะผู้พาเราป้าอยู่นี่นะ โอ้พี่น้องหนาที่แหล่เถอะ บอลนวลในหนาเหลือหรือสูง วันนี้หมอกรวินก็มานะฮะมาที่โรงพยาบาลนะ จึงนั่งไม่ยังดอก สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้ไปดูเค้กนะเค้กเข้าแล้วนะ บรรยากาศนะคุณนะนี่นะครับก็จะมีป้ายนะ นี่เด้อฟินแลนด์คาเฟ่เด้อ นี่ ไหนดูเค้กเราสิ อุ้ยเค้กเต็มเลยอะ เฝ้ามาดูกับเมื่อพี่น้อง เมื่อเราก็ยากถามหาอีก อันนี้ก็บาริสต้าของเรานะฮะ มาสายมากนะมึงนะ ยังไม่เคยเจอนะฮะยังไม่เคยเจอฉันนะต่อไปนะบอกโกกิแล้วนะว่าโกกิเดี๋ยวพี่จะขอบริหารคนเอง โกกิโอนเงินอย่างเดียว น่าแหละว่าพี่น้องกสิแหล่แน่ขาวแน่เดี๋ยวต้องมือน่ะหลังมือได้นอนหลับมันก็หนาใสมือได้นอน มือได้นอนหลับมันก็หนาใสมือได้นอนหลับมันก็หนาแหล่แน่เป็นธรรมดาพี่น้อง สภาพตามสภาพอากาศ สวัสดีครับสวัสดีครับ โกกิยังไม่ไปซื้อกล่องใส่กระดาษทิชชู่ให้พี่เลยนะลูกกับทั้งขยะนะ สู ว่าแม่งข่อยเสียนะไม่มาเป็นผู้จัดการ ร้านฟินแลนด์คาเฟ่เองระบบบันนี้ ดูนะดูร้านนะฮะ ดูร้านนะครับผม ลูกค้าก็จะเข้าเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็จะเข้าเรื่อยๆนะครับ มีตังทอนไหมล่ะลูก สแกนได้ไหมครับมีไหมตังทอนโอเค นี่แหละพี่น้องขอสินะเป็นผู้จัดการร้านกาแฟเราต่อไปนี่ขอสิเสาเหตุโรงพยาบาลเสาเหตุธุรกิจอย่างอื่นแล้ว ศูนย์ ใช่ครับต้องเป็นอย่างนั้นแล้วแหละครับเพราะว่า เมื่อวานก็วินเป็นหนึ่งกลุ่ม ดูครับทุกคนดูบรรยากาศ นะมีที่นั่งแบบอุบกิบนิดนึงแล้วก็ที่นั่งบาร์นะโซนบาร์นะ นี่นะครับนี่นะครับ ทุกคนนะ เหลืองอารามงามตา รอโกกิอยู่ทุกคนเพราะว่าต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานนะเพราะว่าพนักงานไส้กิ่วแล้วนะ ให้โกกิมาที่โอนเงินอย่างเดียวกับสั่งของสั่งสต็อกของ เชิญครับเชิญเลยนะครับ สั่งของสั่งสต็อกของพี่น้องเพราะว่าข่อยนะเป็นคนที่ ให้ผมบริหารคนน่ะโอเค บริหารคนน่ะโอเคทุกคนแต่ว่าให้มันสต็อกไม่ได้เลยเพราะว่างานเรามันเยอะเนาะอันนี้มาช่วยน้องก่อน เค้กอร่อยมากพูดจริงๆภูผาไม่เคยกินเค้กก็ยังต้องกินนะทุกคนนะ ดูสิ ดูสิ เห็นบ่นี่แต่สิ่งที่ผมชอบกินที่สุดคืออันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่อันนี้นี่คนมักกินอันนี้ นี่ฉันชอบกินสตรอเบอรี่นี่ เฮ้ย
วันนี้เพิ่งมาเมื่อวานนี้
เอาออก เนาะ มีการซุบซิบนินทานิดนึงกับน้องพนักงานคัดเชียร์นะทุกคน ในบดีก็ต้องเอาออกตรงพี่น้อง นิดนึงนะครับที่นี่ขายแต่ของดีนะฮะเค้กชาไทยก็อร่อยนะทุกคนนี่ นี่อร่อย บาริสต้าทำไมหน้าหยือมากเขาบอก
ไม่ได้ทาแป้งครับไม่มีตังค์ซื้อแป้งไม่มีตังค์ซื้อครีม
มึงไม่มีตังค์อยู่แล้วค่ะชีวิตทุกวันนี้มึงตกต่ำค่ะ กูดูดวงให้ค่ะ
แจก
มันจะเศร้า
เอาตัวสตรอเบอรี่ออกก็ได้ เค้กเพิ่งมาเมื่อวานนะ คน โอ้เธอเขาไปได้ไงฉันถามเธอหน่อยสิพี่น้องเบิ้งเอาแล้วเขาไปได้ยังไงนี่
เอาหนูกับหุ่นสลิมอยู่หนูก็ออก
สลิมไหนคะ
หนูก็แอบ
ไม่เธอเข้ายังไงถามจริงๆ
อ๋อมันก็เข้าได้สิบอสมันก็แบบนี้ไงก็ถือว่ายังไม่อ้วนเข้าแบบนี้ได้
โอ้พี่น้องร้านกาแฟเรียกว่าแม่นั่น โรงขาสัตว์ สู่ อันไหนที่มันเป็นก็เอาออก ดู อันนี้มันเป็นตู้เย็นด้วยไหมนี่
อะไรครับ
ตู้แช่เนี่ย
ผู้แชร์
เขาจะปิดไฟหรือเปล่า ไม่เอาเฉพาะสตรอเบอรี่ออกนะลูก เดี๋ยวพี่โกกิซื้อมาปาดใส่ใหม่ บอกพี่โกกิซื้อมา ซื้อสตรอเบอรี่สดมาให้หน่อยแกจะเข้ามาอยู่มาคุยกับพี่วันนี้แหละ ไม่งั้นก็บอกไอ้มอทอก็ได้เลขาฉันน่ะมีไหมมีไลน์นางไหม แมทธิวอ่ะไม่มี แมทธิวฟังอยู่ไหมนี่ ซื้อสตรอเบอรี่สดมาให้หน่อย เช็คด้วยนะเช็คของทุกอย่างนะ วันนี้ชิมยังไปชิมหน่อยนะ ไม่เป็นไรเนาะ โอเคน่าทานแล้วนี่แหละ ไม่น่าอันนี้ไม่น่าเป็นไร พี่น้องสตรอเบอรี่มันบ่งามเพราะว่าสตรอเบอรี่มันจะไม่สวย มันไม่สวยเราก็ต้องเอาออกนะเราจะขายแต่ของดีๆนะทุกคนนะ อุ้ยหนาขึ้นใสแต่มุมนี่ไหมเธอมาดูซิหน้าเธอกับหน้าฉันใครใสกว่ากัน ไหนดูซิ
หน้าบอสโอ้ยบอสกะเทียมกับมือนอนดูกับ
ฉันไม่ได้หน้าแหล่ด้วย FC ชอบบอกว่าฉันน่ะหน้าแหล่แต่ฉันไม่ได้หน้าแหล่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่นี่ พี่ๆก็มาแล้วนะครับ มีคนบอกว่าคัชเชียร์ห้ามหน้าบูดนะลูก เค้กชาไทยแซ่บพี่น้อง วันนี้หน้าใสหรอจริงหรอไม่ได้นอนเท่าไหร่นะเพราะว่ายายทองกรไม่สบายแล้วนอนไม่หลับเป็นห่วงนั่ง เราพาไปหาป้าหมอลูกปะ
อยู่ไหน
พาไปหาป้าหมออยู่นี่ นี่กินกาแฟยังวันนี้นะ เดี๋ยวบอสเลี้ยงกาแฟ จะกินอะไรอเมริกาโน่เนาะ ต้องเลี้ยงกาแฟยามาละแก้วคนละแก้วพี่น้องแล้วสิบอกเขาไว้ ที่องกรไม่สบายบอสโน้ตนอนไม่หลับทุกคน เดี๋ยวตนนั่งกินอะไรกันนั่งกินอะไรกันสิใครอยู่สวัสดีค่ะคนสวยหมอวินล่ะ ตรวจ ทำ พี่อะไร เป็นลูกค้า
เป็นเลขากัน
อ๋อกัก ดีครับ ถ่ายคลิปกันเหรอ หมอกรวินเข้าป้าหมออยู่ห้องนี้ ป้าหมอถ่ายคลิปอยู่ ผู้พาชั่งน้ำหนักสิ ทำยังไงถอดรองเท้า ทำไมทำเป็นยืนตรงๆสิเอาไปตรงๆไม่ต้องมองป้าหมองเองยืนไปอีก อ่ะ สูง 123.5 หนัก 23 กิโล ผอมมาก บรรยากาศโรงพยาบาลนะครับ ใครมีตังก็ ยืมหน่อยนะทุกคน มานั่งรอแบบป้าหมอตรงนี้
ผู้สอน ฮะ
ผู้ผาถามเมื่อเช้าผม
อันนี้สีฮะ
ไม่500-400 กว่าคนแล้วผู้ผาถามเมื่อเช้าผู้ผาถามป๊าป๊าว่าไง ว่าป๊าป๊าอะไรกับป๊าป๊าหมออะไรเอาพูดซีเร็วๆถามป๊าป๊าว่าอะไร
ให้ป๊าป๊าจะ แยกบ้านอยู่ไหม
พูดดังๆถามว่า
จะแยกบ้านอยู่ไหม
ภูผาถามป๊าป๊าโนตว่าป๊าป๊ากับป๊าป๊าหมอแยกบ้าน อยู่เหรอแยกบ้านกันอยู่เหรอแล้วเอ้าผู้ผารู้ภูผาได้ยิน
ลาลาโน
ทำไมมาถามทำไมรู้จักถาม
สวัสดีครับ
ก็เลยถามว่าภูผาไม่อยากให้แยกบ้านกันอยู่เหรอใช่อยากให้อยู่ด้วยกัน
ฝากจะอยู่กับใคร
นั่น ก็ต้องอยู่กับฉันอยู่เห็นไหม
จะอยู่กับใคร
ภูผาเรามาถาม
ปาเทคแคร์ภูผา
ใคร อะไรนะใครดุกว่ากันใครดุกว่ากัน เร็วชี้
ตอบดีๆนะ
นั่นเห็นบ่
ตอบดีๆนะ
ใครดุกว่ากันเร็วๆ
ตอบดีๆนะ
ลูกค้ามาเต็มร้านกาแฟแล้วนะเห็นไหมป้าแค่โพสต์บอกว่าเครื่องใช้ได้แล้ว
ใครดุกว่ากัน ไม่ใช่พูดใหม่เลยนะ
เห็นไหมไม่ได้บังคับเลยนั่นนี่
ไม่ได้ซื้อของเล่นแล้วไม่ซื้อ
นั่น เนี่ยเห็นไหมชอบอย่างนี้เลยทุกคนเนี่ย
โอเค
น่าเป็นคนที่แบบว่า
เอาให้พูดใหม่
น่าเป็นคนที่ว่าชอบเอาของเล่นน่ะ
ให้พูดใหม่
ชอบเอาของเล่นมาบอกลูกว่า ถ้าไม่ตอบว่าแบบถ้าตอบว่าผมอ่ะดุกว่าถึงจะได้ของเล่น
ให้พูดใหม่ ให้พูดใหม่
เมื่อเช้ามาสมุดงอแงไหมงอแงอยู่แล้ว
ไม่งงแงไม่งงแง
ป๊าป๊าหมอ ตอนที่พ่อไปเรียน อยู่กรุงเทพเสร็จต้องมาเป็น เพื่อ
ครับ
การตอบ
โอเค
ตอบแทน น่ารักจัง ภูผาบอกว่า ไอ อันที่เป็นของป๊าป้าโน้ตกับป๊าป้าหมอ เธอก็หาแมสให้หมอเธอใส่แน่ ตรวจค้นไข่ค้นหยัง เลขากับจักยังดอกศูนย์หายเอาอยู่ พี่กักอ้วนมาก พี่กักอ้วนไหม พี่กักอ้วนมาก
ไม่ให้ตัวเล็กไหน
นี่นะนายะมาดูนายะมาดูเราขอ ของเล่นนายะ ขอของเล่นนายะเร็ว นี่เลขาคุณหมอนะเลขาสาวทุกคน เลขา โอ้เปิดแฟลชเหรอเจ้าของคอนเทนต์นะทุกคนนี่แหละเจ้าของเบื้องหลังคอนเทนต์ พี่กั๊กมาอยู่กับคุณหมอนานยัง
ประมาณ 3-4 เดือน 4 เดือนครับ
4 เดือนโดนวีนสักทีไหมนี่ไม่
ยัง
ได้โดนวีนหรอกเพราะว่าคุณหมอเขาชอบเลขาแบบอ้วนๆสาวๆ
ได้หากินข้าวแซ่บ
หนุ่มให้กำลังใจว่าหมอทำงานเหรอสาวยะ ป้ายะมาดูป้าปืนชาลีไหม สันอะไรนะ ยะ สวัสดีจ้าน้องภูผาคนหล่อวันนี้ภูผารีวิวเค้กด้วยนะทำอย่างนี้ด้วยนะ
อร่อยไหมครับ หวานใช่ไหม เค้กฟินแลนด์หวานมากนะ
หวานออก หวานออกขม
นะบอกว่าอร่อย จกตาลูกค้านะนี่
อร่อย
ลูกค้าจะไม่ซื้อนะลูกต้องบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยว่า
รีวิวที่จริงใจ
มันให้กำลังใจแบบป้าหมอทำงานนะทุกคนวันนี้ ที่จริงไม่ได้เข้าใช่ไหมแต่ลูกค้าเยอะใช่ไหม ลูกค้าเยอะหาเงินก่อนเนาะ ไอหลายจนจอยพี่น้อง นั่งไอจนนั่งจอย แล้วก็น้อง
มีคนให้ดาวกี่คน
ไม่มีป๊าป๊าไม่เคยได้ดาวเลยทุกวันนี้นะ FC ไม่เคยให้ดาวป๊าป๊าเลยไม่เคยส่งของขวัญส่งปรมาณูส่ง อะไรให้ป๊าป๊าเลยทุกวันนี้นะป๊าป๊าก็น้อยใจอยู่นะขี้เกียจไลฟ์แล้วแหละ
มีแต่คนไลฟ์
ผู้เจ้าก็เลี้ยงกาแฟข่อยแน่ข่อยก็กินเป็นเงินที่กาแฟน่ะนะ ของร้านเจ้าของก็ได้ซื้อกินอยู่เด้อพยายามฟินแลนด์เราขี่ที ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขี้เหนียวมากฉันต้องได้ซื้อกาแฟกินนะคะ ใช่ไหมหนุ่มหัวทอง หนุ่มหัวทองหนุ่มหัวทองรักมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรดีนะลูกค้าฟินแลนด์คาเฟ่ไม่มีที่นั่งทุกคนก็เลยออกมาหาคุณหมอ วันนี้เขาคุณหมอยังไม่นี่ใช่ไหมเข้าไปคุยคุณหมอก่อนนะวันนี้
consult ก่อนครับวันนี้หมอมี2เคส
คน ทำอะไรบ้าง
เสริมจมูกครับแล้วก็ ซับเอา
คนไข้ไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยว
ว้าว ตัวฉัน สวัสดีค่ะคนสวยอันนี้เป็นอะไรเป็นเซลล์เป็น เรียกว่าอะไรวะ เป็นผู้ให้ความรู้เหรอ after care เหรอ อันนี้เรียนจบอะไรมานะ
เรียนจบบริหารธุรกิจ
ก็จบการโรงแรมตัวนี้
โรงแรมค่ะ แต่ว่าคณะบริหาร
คณะบริหารเรียนจบโรงแรมมานะทุกคน ถามว่าสวยไหมก็ ไม่เท่าไหร่ อุ้ยพี่คนนี้สวยจังเลย สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อมนถามว่าสวยหรือเปล่าก็ไม่เท่าไหร่นะ
พามาดู
ไปดูอะไรดูครั้งนี้
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนด้วยเหรอ
จะพาไปดูเหรอว่าจะพาทัวร์เหรอ พาทัวร์อะไร โอเคเอาขึ้นไป เดี๋ยวจะพาทัวร์พี่น้องผู้พาอยากพาทัวร์ กว่าต้องเป็นพิธีกรนะกว่าต้องเป็นแบบพิธีกรนะ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราจะพาขึ้นไปชมชั้น2ของเรานะครับว่ามีแผนกอะไรบ้างนะครับผม วันนี้มาช่วยป๊าป๊าทำงานเหรอลูก ยายทองกรพี่น้องโอ้ยตัวยายทองกร แล้วก็บ่ได้ยังดอกแล้วก็ เข้มแข็งจิตใจดีหัวเราะล่าเริงแต่ว่าแกกินข้าวไม่ได้พี่น้อง ไม่บอกเรื่องแม่ดอก แล้วกินข้าวบ่ได้แล้วกินข้าวกินยังกับบ่ได้
บนยังมีที่นั่ง
ใช่ดูข้างบนนะสวยมากนะดูสิ ดูนะครับชั้น2นะทุกคนนะมีเครื่อง hyperbaric หรืออะไรเนี่ยเกี่ยวออกซิเจนนี่แหละเดี๋ยวจะไปสอบถามพี่พยาบาลนะที่นี่เป็นศูนย์ wellness นะทุกคนมีวิตามินหลายๆตัวมากเลยนะ เครื่องอะไรนะที่เขาเครื่องนอนเราอะเครื่อง sleep อะ
Hyperbaric
hyperbaric oxygen เนอะ
Therapy ค่ะ
therapy นะทุกคนเห็นบ่แล้วก็คิวเต็ม
โอ้ลูกค้าจองเยอะมาก
เอาลูกค้าจองเยอะไหม
เยอะมาก
ต้องนัดคิวก่อน
ใช่ค่ะต้องนัดคิวก่อนค่ะหรือว่าสามารถ walk in ได้แล้วช่วงนี้เดี๋ยวมันจะมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษ
จะหมดแล้วไม่ใช่หรอ
เดี๋ยววันนี้ลงโปรอีกค่ะเดี๋ยวติดตามได้เลย
เหรอ ต้องรีบมานะทุกคน นี่นะเป็น wellness นะทำเป็น wellness นะทุกคนนะ โอเคเนาะ ทุกคนมันเป็นเครื่องที่นอนแล้วดีมากเขาบอกว่ามีการให้ออกซิเจนนะทุกคน มันดีเด้ นานแหลงๆสิก็นอนเราก็คือใสเลยเด้ เราก็จะลงบันไดเลื่อนฝั่งด้านนี้นะเห็นไหม บันไดเลื่อนก็มีสองทางนี้ทางลง ผู้ใดคือออกแบบเลือดแต่ว่าฉันนี่แหละ
ไม่ได้เจอ
เราจะไปคาเฟ่เนาะเดี๋ยวไปไลฟ์ที่คาเฟ่อีกนิดนึงเนาะ พี่น้องเฟซบุ๊กกับปิดกันข่อยดีดี ขืนแล้วโตแดงไหลยังไปว่ากับว่าเห็นดอกเศร้าไลฟ์หรอละ เสียใจ
ไม่มีคนให้ดาวเหรอ
ไม่มีคนให้ดาวแบบป้าเลยลูก ป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ให้ดาวกัน ป้ามาทางนี้ครับ คือว่าให้ดาวให้ยังแน่ผู้ผาวาน่ะนะ ให้ดงให้ดาวหน่อยทุกคน บอสก็อยากได้ดาวได้อย่างอยู่เด้บอกวันนี้ก็ยังว่ามีจักดวงอยู่กูศูนย์ ทึกถิ่มอยู่โทรศัพท์เครื่องนี้บ่หมานหายเด้อ <laughs> โทษโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวไปดูพี่เขาสิพาปิดประตูให้ป้าป้าหน่อยครับ วิทำไมพนักงานใหม่อ้วนจัง พนักงานใหม่พนักงานพี่พาทามาช่วยอ้วนฉุเลยเนาะ โอ้หนาเลย โอ้ อยู่ร้านกาแฟเขาบอกว่าเขาอยู่ร้านกาแฟมาเยอะเขาก็สิกินได้กาแฟกินได้น้ำเชื่อมพี่น้องก็เลยเป็นเบาหวานนิดนึง ความดันบอก หยอกเล่นพี่น้องหยอกพนักงานมันสนมยังเห็ดหยอกเขาเขาเกลียดกันแล้วแต่เขา มันเป็นความ เขาโกรธเขาโมโหมันไม่ใช่ความผิดของเราเป็นความผิดของเขา
ไอ้คน
อ๋อบาริสต้ามีแฟนยังคะโอ้มีแล้วครับเขามีเมียแล้วจะไปหาบอกน้ำเขาเลยถอน โอนมา โอนเงินมาให้เขาพี่น้อง เค้กเต็มตู้หนา โอเคทุกคนเราจะลงไลฟ์แล้วเนาะรีบมากันนะครับสาขาขอนแก่นเปิดปกตินะครับ จองโปรเข้าเครื่องแน่2คนบอลมาทำเลยนี่รีบมาเลยนะโปร
ได้เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันครับ ไม่มีช่องให้ดาวเลยบอสมันถือบล็อกพี่น้องมันถือบล็อก มันถือบล็อกมันถือจำกัด ดาคนหลาย พอเยมากกับเซนซิทีฟแห้งกูศูนย์บอกยังไปกับจอบแล้วถาขึ้นแดงกู อ๋อซูมบาริสต้าให้ดูหน่อยเหรอโอ้เถ่าแล้วพี่น้องมันนอนแต่ตื่นมันถือข่อยให้จะว่าอาบน้ำมาบุญนี่ เจอกูเนาะ รู้จักกูน้อยเกินไปจ้ะ เดี๋ยวมึงจะได้เจอกูมากกว่านี้ค่ะ ไอเราให้กาแฟยามอ่ะวันละแก้วนะให้เขาฟรีเลยพวกยาม ไม่ต้องซื้อก็ได้ให้อันนี้เลยเขาค่าเขาแบบอำนวยความสะดวกเผื่อใช้เขามาขนน้ำอย่างเงี้ย วันละแก้วไม่เป็นไรหรอกบ่พ่อให้เฮาอันนี้ดอก
ก็แฟนมาแล้ว
บ่พ่อให้เฮาจนดอกเธอเลี้ยงเขาไปโลดเขาดูแลให้เฮา เขา ย่ำเขาเลิกงานย่ำเขาเลิกงานเลิกหยังเขาก็ได้เบิ้งได้หยังให้ อเมริกาโน่ หายไปเลยเด้อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณโน้ตบอกแล้วโอเคทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ